สวัสดีครับแฟนหมัดมวยทุกท่านนะครับวันนี้กลับมาพบกับวิเคราะห์วิจารณ์มวยครับ ในรายการศึกมวยไทย7สีณประจำวันอาทิตย์ที่ 9 พฤศจิกายน 2568 นะครับ ถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD เริ่มแข่งขันบ่าย 2:30 นเป็นต้นไปนะครับ นัดนี้เป็นมวยไทย7สีล้วนๆครับเดี๋ยวเรามาดูคู่มวยที่จะขึ้นชกในวันอาทิตย์นี้กันก่อนครับมาดูกันที่คู่ที่ 1 ของรายการชกกันที่พิกัด 102 ปอนด์ เป็นการพบกันระหว่างผักบุ้งเพชรเกียรติเพชร จะพบกับเพชรตะวันสิทธิ์ป่าโด ต่อด้วยคู่ที่ 2 ครับชกกันที่พิกัด 125 ปอนด์เป็นทางฝั่งเพชรวิเศษเพชรเกียรติเพชร จะพบกับไกรทองพิวผ้าใบ ส่วนคู่รองของรายการครับชกกันที่พิกัด 127 ปอนด์เป็นทางฝั่งพยัคฆ์สุรินทร์ JB Power จะพบกับไข่มุกขาวเบสชอวด และคู่เอกนำรายการครับชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนัก 123 ปอนด์ เป็นการพบกันระหว่างปีใหม่เอราวัณ จะพบกับดอกไม้ป่าท็อปไฟรี่ยิมนะครับ ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์มวยครับในรายการศึกมวยไทย7สี ฝากแฟนมวยทุกท่านนะครับกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็แฟนมวยท่านใดครับที่กำลังมองหามวยหู ขอแนะนำครับมวยหูจากสิงห์ล็อก2ให้มากกว่าราคาต่อรองนะครับภาคทุกวันพฤหัสถึงวันอาทิตย์สนใจโทรที่เบอร์ 0857938437 นะครับพร้อมแล้วไปวิเคราะห์วิจารณ์มวยพร้อมๆกันเลยครับ มาดูกันที่คู่ที่ 1 ของรายการครับเปิดหัวคู่แรกเป็นมวยเวทเล็กๆนะครับพิกัดน้ำหนัก 102 ปอนด์ครับ มาดูฝั่งทางด้านผักบุ้งกันก่อนครับ ผักบุ้งเพชรเกียรติเพชรนะครับหรือผักบุ้งต่อคงอินสิทธิ์ซ้อแดงตัวเดียวกันครับนักชกวัย 17 ปีสูง 165 เซนติเมตรมวยจากอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับผลงานฟอร์มหลังของผักบุ้งครับรายนี้เริ่มจากแพ้คะแนนให้กับเพชรสิงห์ขอนสอสมันกราเมนที่ช่อง 7 จากนั้นมาแพ้น็อกที่ 3 ให้กับแสนศึกสอราชภูมิที่ช่อง 7 แล้วก็หลังสุดนี้ไปชนะน็อกที่ 1 เจ้าแสงเพชรวอเรียมสวรรค์ครับที่ระดำเนินครับแจ้งเกิดได้เมื่อกันยายน 68 ที่ผ่านมา ส่วนผู้ชกวันนี้เป็นเพชรตะวันสิทธิ์ป่าโดหรือเจ้าเพชรตะวันแบงค์เมืองนนท์สอบุญมากศักวารุณตัวเดียวกันครับนักชกดาวรุ่งวัย 16 ปีสูง 168 เซนติเมตรมวยจากเขตหนองจอกกรุงเทพมหานครเองครับ ผลงานฟอร์มหลังของเพชรตะวันครับรายนี้มีชนะคะแนนเจ้าเทพวารีสิทธิ์อบต.จ้อนนะครับที่ช่อง 7 จากนั้นก็มาเสมอกับศิษย์เอกวอทิโนหลวงปู่สวงที่ช่อง 7 แล้วก็หลังจากนั้นครับไปชนะน็อกที่ 2 เจ้าสิริมงคลกิวกิวเต้ BBQ ที่เวทีมวยปทุมเมื่อเดือนตุลาคม 68 ที่ผ่านมานะครับ คู่ที่ 1 ของรายการครับคู่นี้เป็นชุดดาวรุ่งนะครับเวทพิกัด 102 ปอนด์ เชิงชกสไตล์ของทั้งคู่ผักบุ้งเนี่ยเป็นมวยครบเครื่องวงนอกฝีมือได้วงในไร้แขนแหงสู้จังหวะทักษะดีครับอาวุธมีทุกลูก เจ้าผักบุ้งเนี่ยอาวุธมวยเนี่ยดูดีแน่แต่พอโดนหนักโดนแรงก็ต้องเก็บอาการซ่อนกันให้ดีนะครับเพราะบางครั้งบางทีโดนเจ็บๆนี่มีจักรจี้แล้วก็มีสะดุ้งนะครับผักบุ้งนี่ก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่เกียรติเพชร ส่วนคู่ชกทางด้านเจ้าเพชรตะวันครับตอนนี้เป็นมวยขวาเตะต่อยอาวุธแรงในแทงสู้รายนี้การายกาชนครับหมัดศอกอันตรายผลงานหลังๆของเพชรตะวันเนี่ย จะชกอยู่หลังคู่เอกนะครับไฟนี้ก็ขยับมาชกในรายถ่ายทอดสดเป็นคู่เปิดหัวนะครับ เจ้าเพชรตะวันนี่ก็เก็บตัวฟิตซ้อมที่ศักวารุณนะครับคู่นี้ถ้าดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกดูเพชรตะวันจะเหลื่อมๆได้รอยกว่าเล็กน้อยคู่นี้เมื่อเปรียบเทียบกันไปแล้วครับผมชอบทางฝั่งทางด้านเจ้าเพชรตะวันนะครับรายนี้ครบเครื่องคล่องเดินเตะเดินต่อยเจาะร่างสลับบน เข่าในเพชรตะวันแกมีจับมีขวางนะครับแล้วใกล้ๆเนี่ยศอกงัดศอกฟันมีมาเสริมด้วยโดนต่อโดนทีต่อทีดอกต่อดอกนี่ดูจะหนักแรงกว่านะครับคู่ที่1ของรายการครับออกชอบทางฝั่งทางด้านเพชรตะวันสิทธิ์ป่าโดมองดูชนะเจ้าผักบุ้งเพชรเกียรติเพชรนะครับ มาต่อที่คู่ที่2ของรายการครับคู่นี้ชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนัก125ปอนด์นะครับ มาดูฝั่งทางด้านเพชรวิเศษกันก่อนครับ เพชรวิเศษเพชรเกียรติเพชรนะครับนักชกวัย22ปีสูง170เซนติเมตร มวยจากอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามนะครับผลงานฟอร์มหลังของเพชรวิเศษเริ่มจากชนะคะแนนเจ้าฤทธิชัยปอพินพัฒน์ที่ช่อง7จากนั้นไปชนะน็อกที่2รุ่งเพชรเพชรเจริญครับในรายการวาลุปินีหลังสุดนี้แพ้น็อกที่2ให้กับเจ้าอัฟเดนซามีเรนิมีนักชกจากโมร็อกโกนะครับในรายการวาลุปินีเมื่อเดือนสิงหาคม68ที่ผ่านมานะครับช่วงหลังผลงานฟอร์มมีชก5ยกบ้าง3ยกบ้างสับกันไป ส่วนคู่ชกวันนี้เป็นไกรทองพีภาพใบนะครับนักชกวัย20ปี สูง170เซนติเมตรมวยจากอำเภอดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานี ผลงานฟอร์มหลังของไกรทองครับมีแพ้คะแนนให้กับพยัคฆ์สุรินทร์ JP Power ที่จังหวัดสุราษฎร์นะครับในรายการศึกรวมใจชาวสุราษฎร์นะครับเมื่อเมษายน68ช่วงต้นปีที่ผ่านมา จากนั้นมาชนะคะแนนเจ้านิติกรสวนน้ำทันคีรีนะครับที่อ้อมน้อยแล้วก็หลังจากนั้นมาแพ้น็อกที่2ให้กับเจ้าเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลครับที่ช่อง7เมื่อเดือนสิงหาคม68ที่ผ่านมานะครับ คู่ที่2ของรายการครับคู่นี้เวทพิกัด125ปอนด์ เชิงชกสไตล์ของทั้งคู่เจ้าเพชรวิเศษรายนี้ก็เป็นรุ่นพี่นะครับเป็นมวยขวาเตะนำปล้ำตีวงในนี่แข็งแกร่งแข็งแรงครับรายนี้ก็การแรกกาชนครับนอกในก็สู้ทุกลูกช่วงหลังไปเคลื่อนไหวอยู่ในรายการวันนะครับไฟนี้กลับมา5ยกอีกครั้งเพชรวิเศษก็ต้องบริหารพละกำลังเรี่ยวแรงให้ดีนะครับรายนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่เพชรเกียรติเพชรนะครับ สูงชกทางด้านเจ้าไก่ทองครับรุ่นน้องครับรายนี้เป็นมวยขวาเปิดเกมแล้วก็เดินชนนะครับเตะนำต่อยตามบุกบู๊สู้ดีนะครับไกลทองรายนี้ก็นอกในสู้ทุกลูกเหมือนกันนะครับได้หนุ่มได้สดแล้วก็ได้ความ ได้ความต่อเนื่องในรูปแบบ5ยกนะครับ เพราะว่าช่วงหลังผลงานฟอร์มเนี่ยก็ชกอยู่5ยกเป็นประจำนะครับแต่ว่ารายนี้โดนหนักโดนแรงก็มีวูบวาบมีโครงเครงนะครับไก่ทองนี่ก็เก็บตัวอยู่ที่โรงเรียนกีฬาสุราษฎร์นะครับ คู่ที่2ของรายการครับถ้าดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกนี้ก็จะดูแล้วแม่ไม่ห่างนะครับตามข้อมูลนี้ก็ปาดหัวตัวเท่านะครับคู่ที่2ของรายการครับเชิงชกสไตล์ก็ดูคล้ายๆกันนะครับมีนอกมีในด้วยกันทั้งคู่แต่เมื่อเปรียบเทียบกันแล้วครับคู่นี้ผมบอกชอบทางฝั่งทางด้านเจ้าเพชรวิเศษนะครับรายนี้ดูว่าจะเก่าเกมแล้วนอกได้ในดีและหลังเจ้าเพชรวิเศษแกไปชก3ยกอาวุธรับหมัด2นี่ออกได้แม่นมากๆเลยนะครับจังหวะเข้าเบรกเข้าทำนี่แกรัวเป็นชุดโดนต่อโดนทีต่อทีดอกต่อดอกนี่ดูว่าจะดุดันกว่านะครับคู่ที่2ของรายการครับมองไปที่เจ้าเพชรวิเศษเพชรเกียรติเพชรดูว่าชนะเจ้าไกรทองพิวภาพใบนะครับ มาต่อที่คู่ที่3ครับรองคู่ของรายการครับคู่นี้ชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนัก127ปอนด์นะครับ มาดูฝั่งทางด้านพยัคฆ์สุรินทร์กันก่อนครับ พยัคฆ์สุรินทร์ JP Power นะครับหรือไฟป่าจอพัทยานะครับนักชกวัย 20 ปีครับสูง 168 เซนติเมตรมวยจากอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับผลงานฟอร์มหลังของพยัคฆ์สุรินทร์ครับรายนี้มีชนะคะแนนเจ้าไกรทอง พิวภาพใบนะครับที่จังหวัดสุราษฎร์จากนั้นไปชนะที่2เฟสเอราวันนะครับในรายการวอลลุพินีและก็หลังจากนั้นครับมาแพ้คะแนนให้กับลุ่งเรืองเล็กเทียนมวยไทยครับในรายการวอลลุพินีเมื่อเดือนสิงหาคม 68 ที่ผ่านมานะครับ ส่วนคู่ชกวันนี้เป็นไข่มุกขาวเบสเชอวดหรือไข่มุกขาววันของโอม MBK ไข่มุกขาววอจักราวุธเพชร40,000ตัวเดียวกันครับนักชกวัย 20 ปีสูง 173 เซนติเมตรมวยจากอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราช ผลงานฟอร์มหลังของไข่มุกขาวครับรายนี้มีแพ้คะแนนให้กับอัยรากระเป๋าริงกี้ที่ช่อง 7 จากนั้นก็มาแพ้น็อกที่ 1 ให้กับเพชรก้องฟ้าบัวที่หลวงปู่สวงที่อ้อมน้อย และก็หลังจากนั้นครับไปชนะน็อกที่ 4 เพชรทองกอการลวกที่เวทีมวยเพชรบัญชาครับจังหวัดสุราษฎร์เมื่อเดือนกันยายน 68 ที่ผ่านมานะครับ คู่รองของรายการครับคู่นี้พิกัด 127 ปอนด์ประเภทซ้ายกับขวานะครับมวยซ้ายอยู่ทางฝั่งทางด้านเพชรสุรินทร์นะครับรายนี้เตะซ้ายต่อยซ้ายเตะตั้งขวางคาแข้งนี่ดูจะวางแม่นนะครับส่วนในก็มีจับมีล็อกแทงสู้ เจ้าเพชรสุรินทร์รายนี้เชิงชกเนี่ยดูดีนะครับช่วงหลังไปเคลื่อนไหวในรายการวันไฟนี้กลับมาให้ยกอีกครั้งเรี่ยวแรงพละกำลังเป็นยังไงนี่ก็ต้องมาดูกันนะครับ โดนหนักโดนแรงโดนอัดเยอะๆก็มีแกว่งเหมือนกันนะครับรายนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติเพชร ส่งช่วงทางด้านเจ้าไข่มุกขาวครับรายนี้ก็เป็นมวยขวาบูได้บุญได้นะครับนอกได้ในเหนียวไข่มุกขาวรายนี้ก็ครบเครื่องนะครับแต่พอโดนหนักโดนแรงๆนี่ก็มีโครงเคลงนะครับร่างกายนี่ดูจะ drop ลงไปนะครับแต่ว่าล่าสุดนี้ก็แจ้งเกิดไว้แล้วความมั่นใจนี่ดูว่าจะเริ่มกลับมานะครับรายนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมที่เพชร40,000นะครับที่นครศรีธรรมราช คู่รองของรายการถ้าดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกเนี่ยดูว่าไข่มุกขาวจะดูได้รอยกว่านะครับดูได้เปรียบช่วงครับคู่นี้อายุนามก็ไล่เลี่ยกันครับความสูงความยาวไข่มุกขาวดูได้รอยกว่าขณะที่อาวุธมวยก็ดูคล้ายคลึงครับมีนอกมีในทั้งคู่ก็วัดกันเลยครับระหว่างซ้ายกับขวานะครับเมื่อเปรียบเทียบกันไปแล้วครับคู่นี้ผมออกชอบทางฝั่งทางด้านไข่มุกขาวนะครับดูได้รอยได้ใหญ่เดินได้ถอยเป็นครับไข่มุกขาวแกนอกได้ในแข็งแกร่งนะครับไฟนี้เก็บซ้ายได้บังซ้ายอยู่บทเบียดปะทะกันไปเนี่ยเองดีคาดทีลูกเล็กลูกใหญ่เนี่ยมองว่าน่าจะมีผลนะครับคู่ที่3ครับรองคู่เอกออกชอบทางฝั่งทางด้านไข่มุกขาวเบเชอร์อวดมองว่าชนะเจ้าเพชรสุรินทร์ JB Power นะครับ และมาถึงคู่เอกนำรายการครับคู่นี้ชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนัก123 ปอนด์นะครับมาดูฝั่งทางด้านปีใหม่กันก่อนครับปีใหม่เอราวัณนะครับนักชกวัย 26 ปีครับสูง 170 เซนติเมตรมวยจากอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาผลงานฟอร์มหลังของปีใหม่ครับรายนี้เริ่มจากชนะคะแนนเจ้าราชเดชเทียนมวยไทยที่สุราษฎร์ จากนั้นมาชนะคะแนนซีอุยสิงห์มาวินที่ช่อง 7หลังสุดนี้ไปแพ้คะแนนให้กับเพชรสยามจอพัทยานะครับในศึกท็อปเฟอรี่ยิมที่เวทีมวยกองทัพอากาศเมื่อกันยายน 68 ที่ผ่านมา ส่วนผู้ชกวันนี้เป็นดอกไม้ป่าท็อปเฟอรี่ยิมนะครับหรือดอกไม้ป่าสจ.โต้งปราจีนสันติอุบลตัวเดียวกันครับนักชกวัย 20 ปีนะครับสูง 170 เซนติเมตร มวยจากอำเภอม่วง 30 จังหวัดอุบลราชธานีผลงานฟอร์มหลังของดอกไม้ป่าครับรายนี้มีชนะน็อกที่ 3 ดีเซลเล็กพยินดีอาคาเดมี่ ที่ราชดำเนินนะครับจากนั้นมาชนะคะแนนเจ้าวุฒิกรสวนน้ำทันคีรีที่ราชดำเนินและก็หลังสุดนี่ แพ้คะแนนให้กับเจ้าคมเพชรสิทธิ์สารวัตรเสือนะครับที่ช่อง 7 เมื่อเดือนกันยายน 68 ที่ผ่านมาดูจากผลงานฟอร์มหลังของทั้งคู่ดูแล้วก็คล้ายๆกันครับคู่นี้พิกัด 123 ปอนด์นะครับขวากับซ้ายสดกับเก๋ามวยเก่าเกมรุ่นพี่ทางฝั่งทางด้านปีใหม่ครับรายนี้เป็นมวยเตะขวาต่อยขวาเตะตั้งขวางคาทักษะดีครับปีใหม่คือแกเก่าเกมแล้วก็ครบเครื่องนะครับอดีตนี่ก็ยอดมวยเด็กนะครับดีกรีนี่ก็แชมเปี้ยนพินเวท7 สีเลยนะครับคือดูว่าชื่อเสียงบารมีนี่จะดังมาก่อนนะครับแต่ว่าร่างกายความสดนี่จะดูเป็นรองปีใหม่นี่ก็เก็บตัวฟิตซ้อมที่เอราวัณนะครับที่จังหวัดยะลา ส่วนช่วงทางด้านเจ้าดอกไม้ป่าครับรุ่นน้องรายนี้เป็นมวยซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายจิ้มหน้าจิ้มท้อง อาวุธหนักแรงครับหมัดศอกอันตรายได้หนุ่มได้สดนะครับแล้วก็ซ้ายนี่ดูว่าจะแม่นแล้วก็คมด้วยโดยเฉพาะหมัดครับหมัดฮุกหมัดตรงนี่หวังผลได้ตลอดไฟนี้เจอรุ่นพี่เก่าเกมอย่างปีใหม่พลังกำปั้นเนี่ยจะต่อยโดนไหมก็ต้องมาดูกันนะครับเจ้าดอกไม้ป่าก็ต้องคิดเร็วทำเร็วนะครับแล้วก็ คิดไวทำไวด้วยเพราะว่าถ้ามายึกยึกยักยักเนี่ยโดนแข้งปีใหม่เด้งไปเด้งมาเป็นกระทงหลงทางได้ ดอกไม้ป่านี่ก็เก็บตัวฟิตซ้อมที่สันติอุบลนะครับ คู่นี้ถ้าดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงนี้ก็ใกล้เคียงคู่ขี้สูสีกันนะครับ170เซนติเมตรด้วยกันทั้งคู่คู่เอกนำรายการครับคู่นี้ก็ขวากับซ้ายสดจะบทเก๋าหรือว่าเก๋าจะเอาอยู่นะครับ เมื่อเปรียบเทียบกันไปแล้วครับผมออกชอบทางฝั่งทางด้านรุ่นพี่อย่างปีใหม่นะครับรายนี้ตั้งรับถอยทำครับแข้งเนี่ยแข้งต่อแข้งเนี่ยปีใหม่แกเตะแม่นเตะเร็วนะครับโดยเฉพาะแข้งขวาปีใหม่แกเตะยัดเตะฝังเลยนะครับอาวุธมวยของปีใหม่นี่จัดจ้านสวยงามครับไฟนี้เบียดไปเบียดมาพี่ทีน้องทีเนี่ยถ้าปีใหม่ไม่ยุบไม่ย่นด้วยความเก๋าน่าจะเอาตัวรอดได้นะครับเควกนำรายการครับออกชอบทางฝั่งทางด้านเจ้าปีใหม่เอราวัณมองด้วยชนะเจ้าดอกไม้ป่าท็อปแฟรี่ยิมนะครับ เดี๋ยวเรามาชวนครับมวยรักมวยชอบนะครับในรายการศึกมวยไทย7สีกันอีกสักครั้งนะครับคู่ที่1ของรายการครับเปิดหัวคู่แรกออกชอบทางฝั่งทางด้านเพชรตะวันสิทธิ์ป่าโด รายนี้ดุดันนะครับแล้วก็อาวุธแรงครับการรายการชนนะครับนอกได้ในดีมองว่าชนะเจ้าผักบุ้งเพชรเกียรติเพชร ส่วนคู่ที่2ของรายการนี้ออกชอบทางฝั่งทางด้านเจ้าเพชรวิเศษเพชรเกียรติเพชรนะครับก็เก๋าเกมครับรายนี้นอกได้ในแข็งแกร่งช่วงหลังไปชกรายการวันครับหมัดศอกนี่ออกได้แม่นออกได้คมนะครับอาวุธรับของอันตรายนี่ดูว่าใช้ได้ดีเลยครับมองว่าชนะเจ้าไกรทองพิวผ้าใบ ส่วนคู่รองของรายการออกชอบทางฝั่งทางด้านไข่มุกขาวเบสเชออวดเชิงชกสไตล์เนี่ยคล้ายๆกันครับซ้ายกับขวาแต่ว่าไข่มุกขาวนี่จะได้รอยได้ใหญ่เวลาโดนบทโดนเบียดเสียสีปะทะกันไปเนี่ยลูกเล็กลูกใหญ่น่าจะมีผล มองว่าชนะเจ้าพยัคฆ์สุรินทร์ JP Power และคู่เอกนำรายการครับ ออกชอบทางฝั่งทางด้านเจ้าปีใหม่เอราวัณนะครับรุ่นพี่ครับกระดูกดีเก่าเกมประสบการณ์สูงนะครับแข้งขวานี่จัดจ้านมากๆแล้วก็จังหวะมวยดีครับเก็บกันบังโต้ยืดหยุ่นเกมเก่งนะครับรายนี้ คือมีรุกมีรับนะครับวันนี้ก็อยู่ที่ร่างกายพละกำลังถ้าบทเบียดเสียสีไม่ยุบไม่ย่นพี่ที่น้องทีบทเบียดทักกันไปเนี่ยดูว่าเก่าน่าจะเอาอยู่ครับมองว่าชนะเจ้าดอกไม้ป่าท็อปแฟรี่ยิมนะครับ ก็จบไปเลยนะครับกับวิเคราะห์วิจารณ์มวยครับในรายการศึกมวยไทย7สีประจำวันอาทิตย์นี้แฟนมวยชอบใครครับชอบนักมวยคนไหนแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับก่อนจากไปเช่นเคยครับฝากแฟนมวยทุกท่านนะครับกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ขอให้แฟนมวยทุกท่านครับร่ำรวยเงินทองมีความสุขตลอดปีแล้วก็ตลอดไปสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาและสวัสดีครับ